เปิด on ก่อนนะครับ พอเปิด on แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะครับ วัดค่าเป็น พี พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้แก้วนี้คือน้ำสะอาดจากก๊อกน้ำนะครับ อันนี้เรามาวัดแล้ว อ่า on ถ่ายที่ตัวเลขเลย อยู่ที่สามร้อยสิบสี่นะครับ นี่คือน้ำที่กินได้น้ำสะอาดมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำที่อยู่ในคลองนะครับ ที่ตักมานะครับ มีค่าอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบสามเป็นน้ำสะอาดน้ำที่ดีใช้ในการเกษตรได้ดีนะครับเจ็ดร้อยอ่าขึ้นมาแล้วเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แสดงว่าคลองเนี่ยน้ำดีมากเลย น้ำสะอาดมากเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือขวดนี้นะครับ เป็นน้ำที่อยู่ในร่องสวนอ่าวัดออกมาแล้ว พันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับ ในร่องสวนควรจะมีค่าน้ำประมาณเจ็ดร้อยเท่ากับในคลอง แต่ตอนนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถือว่ามีความเค็มสูง ไม่ใช่น้ำที่ใช้ในการเกษตรนะครับ น้ำที่ใช้ในการเกษตรต้องมีค่าตั้งแต่ หกร้อย จนถึง เก้าร้อย นะครับ เกินพันเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นน้ำที่แย่แล้วนะครับ อันนี้คือ หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าเป็นน้ำที่ไม่ดี ต้องเอาน้ำจากในคลองนะครับ มาเจือนะครับ สูบน้ำจากในสวนออก แล้วก็เอาน้ำจากในคลองสูบเข้า เรามาดูน้ำในคลองอีกทีนึงนะครับ มีค่าแค่เจ็ดร้อยเองเนี่ยถือว่าเป็นน้ำดีนะครับ แต่น้ำในสวนมีค่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เป็นน้ำไม่ดี ต้องเอาน้ำจากในคลองสูบออก แล้วเอาน้ำจากในสวนสูบออกนะครับ ขอโทษนะครับ แล้วก็เอาน้ำจากในคลองมาใส่แทนนะครับ อ่า นะครับ ก็ได้ผลแล้วว่าน้ำในสวนไม่ดี แต่น้ำในคลองดี จะต้องถ่ายน้ำใหม่เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ